ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อัปเดตตลาดหน่อยค่ะ คุณปิงคะมาที่บ้านเรากันก่อนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ
เออวันนี้ดูแหม่งๆนะครับบ้านเราเองก็ ตัว เซ็ต Index ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยมีการเทนะครับในกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มพลังงานนะครับแต่กลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังยืนได้นะขนาดพวกหุ้นขนาดเล็กก็ยังค่อนข้างยืนได้พอสมควรนะครับพวก
อืม
small set พวก เอ็ม ไอ ไม่ได้ลงอะไรนะครับ ภาพรวมก็ดูดูอึมครึมครับอาจจะเป็นไปได้ว่าตลาดรอ เอ่อความผันผวนจริงๆมันเป็นไปตามเอเชียซึ่งเอเชียเองรวมถึงไทยเนี่ยก็คงรอนะตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่งสหรัฐนะครับในวันพฤหัสนี้ ถ้าออกมาแล้วมันเกินกว่าที่ตลาดคาดโดยเฉพาะตัว headline ซี พี ไอ เกินกว่า สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าตลาดอาจจะตกใจและปรับลดลงได้ นะครับก็อาจจะมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อขึ้นมาอีกแต่ผมเชื่อว่ายากนะเพราะว่ามันมีการคาดการณ์ตัวเลขที่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะจากเดิมที่เดือนที่แล้วเนี่ย headline ซี พี ไอ มันจะอยู่ที่เรามา สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามจุดแปด นะรอบนี้เขาก็คาดกันว่าน่าจะขึ้นไปเกินสี่อยู่แล้วคือคาดไว้สูงอยู่แล้วนะโอกาสที่มันจะออกมามากกว่าคาดมันเลยค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับอะไรก็ตามตลาดก็เองช่วงนี้ก็คงยังไม่น่าจะขึ้นได้นะครับมีความกังวลตามภาพของเอเชียแต่ผมมองว่าหน้าคอนะเหตุผลเพราะว่าในแง่ของเมืองไทยเองเนี่ยพัฒนาการการฉีดวัคซีนมันดีมากๆนะครับเพราะว่าเราฉีดได้ตั้ง สามแสน กว่าโดสนะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแปลว่าภายในสิ้นเดือนนี้เราจะได้เห็นภาพการฉีดทั้งประเทศได้เกินกว่าห้าล้านโดสนะครับแล้วภายในสิ้นเดือนหน้าในกทมเองเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ตามเป้าหมายคือห้าล้านโดสแล้วก็สิ้นปีนี้ร้อยล้านโดสมันยังมีความเป็นไปได้
อืม
นะครับยังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ผมก็คิดว่าน่าน่าจะน่าจะเห็นภาพเรื่องของเอ่อความเชื่อมั่นที่ดีขึ้น
ค่ะ
การปรับฐานของราคาในวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นโอกาสให้เข้าไป long call นะครับ สำหรับหุ้นไทยส่วนถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเองเรา
ค่ะ
long call กันมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยากให้อาจจะ take profit เอาไปก่อนแล้วก็รอดูดัชนีครับเพราะดัชนีกำลังขึ้นมา test test ที่ high สำคัญในส่วนของทั้ง เอส แอนด์ พี ทั้งดาวโจนส์แล้วก็ S แล้วก็ NASDAQ ถ้ามันมีการ break high ได้รอบนี้มันค่อยน่าตามนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอาการแบบนี้เนี่ยอยากให้ปิดสถานะตัว long call ไปก่อนของ ดี ดับเบิลยู นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงวันพฤหัสรอวันพฤหัสก่อนครับแล้วก็รอให้ตลาดมันชูขึ้นไปทีนึงแล้วค่อย
ค่ะ
long call ตามก็ได้
ค่ะแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนฝั่งเป็น
นะครับ
short สวนใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่เอา
ค่ะ
put ครับผมว่ามันมันดูจะโหดเกินไปหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
คุณปิ๊กไปฉีดวัคซีนยังคะ
เอ่อยังครับยังครับ
ค่ะ อ่าก็
รออยู่ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
นะคะก็
แล้วคุณหมวยฉีดยังครับ
ใกล้ๆเร็วๆนี้แหละค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเค ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ คุณปิงประกิตนะคะ เอ่อ มองเชิงบวกในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรื่องการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจที่ตามมากับการฉีดวัคซีนมันก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราสามารถเล่นฝั่งขาขึ้นได้นะคะ ก็สามารถลองตัว เซ็ต ห้าสิบ หรือว่าลองคอนะคะ ถ้าเป็นตัว ดี ดับเบิลยู ของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็จะมีของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ เอส ห้าศูนย์ สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์เก้า บี นะคะ ค่า Gearing สิบสามจุดสี่ Sensitivity ศูนย์จุดหกแปด ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นต่างประเทศ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องปิดนะคะ ใครที่ Call เอส พี เอ็กซ์ มากับเราอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ปิดทำกำไรไปก่อนค่ะนะคะสำหรับ เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์เก้า เอ นะคะ ที่มีค่า Gearing อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม Sensitivity ศูนย์จุดสองเก้า แต่เราจะไม่พูดสวนนะคะ เราปิดแล้วเรารอดูถ้าเกิดว่าตลาดฝั่งสหรัฐเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่เราค่อย follow call หรือว่าลองเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์ทั้งในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงในฝั่งของตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะคะ จากมุมมองของคุณปิงประกิตในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติม